ผมว่าส่งเลยเหรอผมว่าส่งสามให้ดูแล้วมัน
เล่นตอนนี้จบไปกินข้าวแล้ว หนาวจังวะเชี่ยโอ้ยหน้าหนาว
ก็บอกแล้วติงกระดาติงกระดาลีลาลาลา หนาวนี่เท่าไหร่แล้วนั่นเอาเท่าไหร่เอิร์ธหนาวเท่าไหร่อะ เขาถามเนี่ย
คืออะไรหนาวเท่าไหร่องศาเหรอ
เออ เอาแบบ
แป๊บ
มึงแรกกูไหมโอเคตามชัดเจนกูเล่นด้วย
กูแลกกันแป๊บ เรื่องมาเลยเดี๋ยวกูหาตัวเลขมึง โอ้โหมันดูไงวะ
ไม่มึงเอานิ้วอะ
แดดจัดเหี้ยอะไรแดดจัดเฉย
มึงเอานิ้วอะแตะที่ปากเลยแบบลิ้นอะแล้วมึงก็ยกขึ้นมามันจะบอกอุณหภูมิไหม
<laughs> จบฟอก
แถวหลวงพ่อสิบเจ็ดหลวงพ่ออยู่แถวไหนวะเนี่ยทำไมหนาวจังวะ เออเมื่อก่อนแอสเรียมูแล้ว
ยี่สิบสององศา วะมันดูไงวะดูไม่เป็นอะ
ตอนนี้ห้องผมแล้วยี่สิบสี่องศาเปิดแอร์
มาไอ้เหี้ยไอพวกตัวอ้วนเนี่ยกูชอบเลย
ตอนนี้สิบหกแล้ว
อุ๊ยหนาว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 จริงหนาวจริงปิดพัดลมก่อน
หนาวนี่มีคนกอดหรือยัง
ไม่เอาอะเหม็น
อ๋อตรงเลย ออน่าครับรักออน่าตอนนี้ หลังๆไม่ได้ดูแต่ว่าแต่ก่อนดูประจำเลยครับอร่อยมาก เอ ดี ซี Top Fuck โอ้ยโอ้โห ศูนย์หกโอ้ยโอ้โหมีคนมาล้อศูนย์หกอันนี้ด้วยนะ ศูนย์หกอะไรมันคืนแต้มแล้วครับมันคืนแต้มแล้วศูนย์หกไม่มีแล้วนะ โอ้ report นะครับอย่างเงี้ยทำเอานะ ก็เออเออด่าด่าไปเถอะกูหมายถึงพูดในมุมแบบเฮียสตรีมเมอร์มึงจะด่าทุกอย่างเลยไง
ด่าหมดอะ ด่าหมดอะ อันไหนเหี้ยกูด่าหมดอะวีพุชเบฟ
มันจะเล่นสายน้ำบ้องเท่านั้นแหละ
Hello.
โอ้โห
โหเพื่อนมารับ skill กูหน่อยดิ <laughs>
กะหรี่ ขอลืมไปสตรีมเมอร์สตรีมเมอร์ มึงชอบ skin ดีไหมของแอสเรียลเนี่ย กูชอบตอนมันแบบมันตัวเริ่มเรืองแสงอะ
เพื่อนสยาก่อน
อัตตานิยมวิทยานะฮะเนี่ยเนี่ยตัวมันเริ่มเรืองแสงแล้วแล้วทำไมผิวมันต้องดำด้วยวะอันนี้กูไม่ get
ผิวค้ำหรือเปล่า
ไม่แล้วทำไมอะตอนกลายร่างมันผิวมันต้องเปลี่ยนสีด้วย
ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะ
อื้อหือ อื้อหือไม่ทันกดด้วยซ้ำเลย ไม่ก็ไม่ต้องแฟดหรอก
โอ้โหตึ๊บ น่าจะ
เอิร์ธเด็กเคียวอร์ด
ได้
เล่น เจ็ด เค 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 วอร์ดฟรีเว้ย อุ้ย เฮ้ยกูรีบกดทีไปเพื่อนขอโทษ
มัน skill หมดเหรอเว้ย
ได้อยู่ได้อยู่
เห็นปะซับแม่งเล่นโคตรดีอะ เตียเรียกไปเตียเรียกไปเตียไปเรียกไปมึงเตียเรียกไปดิ
ตีอยู่ตีอยู่
ไม่ต้องไม่ไม่แบบ ไม่ต้องเสียของให้กูเยอะก็ได้เว้ย เพราะกูตายอยู่แล้วไอ้เหี้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยโหดจัดบอทเลนทูทัสศูนย์สองไอ้เหี้ย ยี่เหมือนกด ดับเบิลยู ไปแล้วนะ ไม่สามารถนะเพื่อนกูไม่สามารถแล้ว คิวตามได้แหละ เลือดนำหน้าฮะ
ทำไมมึงถึงแคนเซิลอันติวะ คุณโดมาเพื่อน โอ้โห
หายอยู่เริ่มฟื้นเริ่มฟื้น
ไอ้เหี้ยถ้ามึงบังให้กูอะ โคตรดีอะเหี้ย
บางทีเธอยอมใจเย็นนะฟังฉันสักหน่อย บางวันจะไม่ทำอะไรปัญหาลอยๆไม่จริงไม่เลยคิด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 ไกลๆกูตีบอลหลังให้ เออแต่ป่าเราชมป่าเราก็ไม่ได้พิมพ์อะไรนะป่าเราชมมาด้วยบอกเออเวลพี What I miss ไอ้เหี้ยพูดมากจัดเลยแอดเรียวไอ้สัตว์ว่ามีแฟลชแล้วเอิร์ธกาลิโออะตรงเนี้ยกูล้าไม่ได้นะ
หัวเนี่ยไอเรียวอ่ะ
ตีอยู่
เจ็ดแม่ตัว
เฮ้ยเดี๋ยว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 
<laughs>
เฮ้ยสวยเพื่อนไม่ตายไม่ตายไม่ตายคุณพี่สวัสดีครับคริสต์มาสเร็วจังเอ้าก็คริสต์มาสไงเดี๋ยวจะไม่คริสยูขอโทษทีครับ
โอ้โห
ตายไปมึงไอ้สัสคุณพิมพ์อย่าลืมเข้า Discord ไปโหมดเกมนะเว้ยมีเวเกมด้วยนะว่าจะหาเกมเล่นเออมันแบบคลิปลงช่วงคริสต์มาสเล่นเกมอื่นบ้างถ้าบอกให้กูกด redeem แล้วกูไม่กดหรอกไอ้สัตว์กดไปมันก็ตายเฮียโดนตั้งสามสี่ตัวลุมไม่มีหวังเลยเพื่อนมึงไม่มีเลยรับสักตัวหนังมาแต่ผมชอบอีเวนต์คริสต์มาสของทุกเกมนะอันนี้พูดในอีนี่นะแบบเออพอถึงอีเวนต์เกมไหนมีคริสต์มาสนี่แม่งรู้สึกฟินเพลงมันอีกโคตรสนุกอะโหตรงไหนห้องไหนห้อง talk ครับห้อง talk ห้อง talk กดไปกดเลขกับเขาอะมีสามเกมเองไม่ได้มีเยอะแต่คนน่าจะอยากได้เอาร้ายกันนะเพราะมันมันคือเกมที่ผมแบบพลาดไปหลายไปแล้วครับละสี่เดือนที่แล้วอะตั้งแต่หน้าใหม่อะตอนนี้หน้าเลยน่ารักใช่ไหมเพื่อนไม่ได้เปิดไมค์แน่เลย
อะไร
กูมารับเพื่อนกูมารับ
ไอเรียว
ในช่องทองเลยครับคุณพิมพ์แป๊บนึงนะหลวงพ่อบุ๊กผมไม่น่าอ่านแป๊บนึงนะ
เพื่อนกูไปไหนหมดวะ
บวกล่างกันอยู่ ไปบวกบนกันอยู่
เสียหมดแล้วกับกูไอ้เหี้ยนั่น
ลูกากู ลูกากู อิโซมิส เป็นไงต้นเกมด่ากูเป็นไง late game กูช่วยมึงกูรักมึงกูรักมึงเหมือนพี่น้อง แล้วมึงจะหักหลังยักยอกเงินในบริษัทเอ้ย แต่ผมว่าจะเล่นสองเกมเลยไม่ต้องกลัวนะเว้ย เอาแล้วผมเล่นไปแล้วครึ่งนึงนะครับไปดูใน YouTube ได้ครับสองชั่วโมงพาเสี่ยว ตอนนั้นมีคนโดเนทมาให้เล่นนะก็เล่นนะ โอ้เพื่อนกู <laughs> มึงตายเหอะ เนี่ยคาซิกออกของจ้าบจัด จะชาร์ปไปดีคาซิกเฮ้ยมึงล่องหนสามครั้งเลยเหรอ เก็บงานให้เพื่อน เกมมันควรแจกของขวัญบ้างเป็นสตาร์นะโอ้คุณหวังอะไรกับ ค่ายรีวะ ค่ายนี้แม่ง ไม่ต้าแจกอะไรวะผมว่า แต่ก่อน Garena มันเคยแจกอะไรวะเอ้ยมันเคยแจกนะ Garena แจก skin ผมจำได้ สมัยไอ้แบบแอลอยู่ Garena เขาแจกพวก skin อันนี้อันนี้จำได้จริงนะ
มึงได้ผิดด้วยเนาะ ล่างสามเลยเหรอ ล่างหนึ่ง
เป็นไงว่ากูขยะแม่งด่าผมด้วยนะเว้ยว่าขยะอะไม่ต้องมาลากกูไอ้น้องฟานี่ให้กูให้เลย fuck you ตอนนี้มึงพิษลิ้นแล้วใช่ไหมล่ะ <laughs> จะไซออน report <laughs> รอก่อนเผื่อมันจะแบบผมให้โอกาสมัน sorry my bad sorry เออ I'm I'm blame you in ต้นเกมผมจะยกอภัยให้มันเพราะว่าผมอภัยให้มันแล้วมันอยู่ช่วงคริสต์มาสครับคนดูดีแบบอย่างเงี้ยมันจะไม่ให้อภัยได้ยังไงเพื่อนกูดันป้อมอยู่คนเดียว <laughs> โอ้เพื่อนกูโดนแล้วเนี่ยโดนอีกแล้วเนี่ยเออแบบน่ารักมากเลยทุกคนดูดิมีรถไฟแบบหมุนอยู่ด้วย easy โอ้โหมันครบเลยครับไอ้เฮียนี่ไอ้เฮียนี่ครบเลย
คบไม่ได้ <laughs>
report แม่งเออเออบุกบูดูไปนะแบบสนุกอะเนี่ยพอเป็นคริสต์มาสอะไรมันก็ดูมันดูมันดูสนุกแบบ